สวัสดีครับ FC ก้องคาสโนว่าพาจวดนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็มาฮอดจอดถึงนะครับ สนามบั้งไฟช่องสะงำอาเซียนนะครับ มาประท่านคิวแรกนะครับ นี่ก็มาถึงนี่ทีมงานโชคประเสริฐนะครับ นี่ครับ นี่ครับไปได้เทปกิโตนไปเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียหรอบ่
เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับเนาะ ไม่ครับไม่ไปเยี่ยมยังไง
ยังอยู่ท่านในเวีย
ยังไปมาท่านในเวียนะครับเนาะ
เทคหน่อยไหม
นี่นะครับ ทีมงานโชคประเสริฐ
นะครับวันนี้นะครับ
นี่นะครับ โชคประเสริฐของเรา
วันนี้ได้ประมาณนะครับ
อันนี้ทีมงานไผ่สีทองเอาใช้ว่าจุดสองบังจุดบังเดียวหมดนี่ ไผ่สีทองนะครับของไอ้เถาเขานะครับคิวไหนครับไอ้ คิว10นะครับไผ่สีทอง เริ่มกำลังสีจอกนะครับเนาะ
ในกล่องเลือดเด็ก
ไผ่
ที่รถถึงหน้ามอง ออกจากด้านไปได้นอน บอกว่าบอกเขากล่องเอาล่มเอายังไปให้ในเรื่องไม่ได้กินที่พ่อปี
สุดยอดครับ นี่นะครับทีมงาน
ค่านมลูกค่ายังให้ในเรื่อง
เดี๋ยวไปหามาให้ นี่เด้เต็มม้วนอยู่ตัวนี้จะซื้อขึ้นเพิ่นไงตัวนี้ บอครับผมมันนั่น นี่ก็ทีมงานเทพทัพหลวง เป็นไงครับเมื่อวาน8เพียงผาดป่ะครับ ผาด มื่อนี้ FC ฝากมาหลายป่ะครับ บ่มี เทพทัพหลวงนะครับเมื่อวานหนุ่มไส้ตั้งกับสมหวังนะครับ เอ้า หวังว่าคือบ่แมนคนนี้นะ แมนอยู่บ่ นี่ครับโอ้ยหน้าตาสดชื่นนะครับช่วงนี้ใส่บ่บ่ใส่ก็เอาเก็บไว้
ใหญ่โพด
คิวไหนครับ
พี่
คิวไหนคิวไหน
เขาเดี๋ยวมาคิวเก่า
คิวเก่า เลขงามนะครับเลขงาม คิวเก่านะครับ ทีมงานสอบไพศาลกับพลาดนะครับเนอถอดลมบ่มันเป็นไอ้ติดฐานบ่ ติดฐานตื่นบ่ โอ้ยตื่นนะครับ อันนี้ทีมงานหนุ่มราศีกำลัง นะครับกำลังไอ้ลงนมนะครับหนุ่มราศี ไม่ต้องเร่งเลยนะครับคิดว่า ตอนนั้น14บังบ่สองฐานแป๊บเดียวนะครับ ทีมงานหนุ่มราศีกำลังเริ่มลงนมนะครับ อันนี้กุ้งเจริญทรัพย์กุ้งเจริญทรัพย์คิวไหนครับมือนี้ คิวที่4นะครับอ๋อนี่ครับคิว4
เป็นที่เด็ดว่า
บอครับช่วงนี้ยังแบบลุ่มๆดอนๆอยู่ช่วงนี้ แต่มากเขมรเพิ่นกับบ่ธรรมดาได้เพิ่นว่า นี่นะครับกุ้งเจริญทรัพย์ อันนี้น้องกัปตันของเราน้องกัปตันหัวเปิดนะครับเอามาโดนเติมนะครับนี่ครับ หัวจนเปิดนะครับ น้องกัปตันคิวไหนต้อม
สุดท้าย
คิวสุดท้ายไม่เป็นไรครับ
แข่งพ่วงข้างเนาะ
บ่ได้มาซ่อมเนาะ อันนี้ทีมงานวุฒิชัยพระเอกช่องสงำของเราวุฒิชัย
มาแล้ว
นี่แหละตัวเก่ง
นี่นะครับทางวุฒิครับ
ตัวเก่งตัวเก่ง
ตัวท็อปนะครับส่งมาไว้
ตัวเก่งครับตัวเก่งนี่
ตัวท็อปนี่ส่งไว้แม่คมไปเลยนะครับผม คิวไหนครับนี่
เที่ยวหาครับอยากไม่รู้หา
คิวหานะครับเนาะ คิวหากับผมไม่ใช่นะครับบอกไฟสองคือสิบอซ่าคือบานเฮาดอก
พี่น้องที่อยู่เมืองไทยให้เปล่าน้ำของเบิ้งนี่กัน
ครับ
ตายอยู่เมื่อไปจิ้งเบิ้งว่าแต่ตัวเก่งนี่ประเทศเบิด
นี่ก็ฟ้าหลังฝนว่าบางนี่
ว่าจังไหน
อันนี้ฟ้าหลังฝนนะครับเนาะฟ้าหลังฝนคิวไหนมันนี่ฟ้าหลังฝน บอสคิวไหน
ไป ผู้ใดบางกอก ทิปไป
คิวที่10นะครับ
แอนคนเดียวกู
คิว10นะครับฟ้าหลังฝน
หมูย่อ
ไปดู
เสียตัง
อันนี้จันดีจันดี
หมูย่อกระหัว
ไอ้ยังหลังหัวคือเป็นจังซี่
ไปจ่อออกกล้องแล้วจะมันโง่ชุดยอดของคนโง่
กล้องเปิดบางเที่ยกล้องได้ไม่ได้
โคตรโง่
บอ มันเป็นจังได หัวมันคือเป็นจังซี่
มันกวดออกฮอดพี่
บ่อ๋อแล้วคือเอาออก
โอ้ยจากสูตรไหนเพิ่นว่านี่ นี่ไอ้มาสิแกให้มือ เพิ่นว่าลูกน้องต้มเพิ่นว่า
บ่นั่นล่ะ
เพิ่นเลยไปนั่นกวดออก
โอ้รุ่นใหม่นะครับ
หัวเปิดหัวเปิด
หัวเปิดนี่ครับ
เปิดหัวไปก่อน
เพิ่งเคยเห็นนะครับจะไม่ได้มันติดไม่ดอกกระดาษเหลื่อมตัวว่าเอากระดาษเหลื่อมของน้องนี่ละเอา รุ่นใหม่นะครับรุ่นใหม่
เยี่ยม
เปิดหัวล่อนะครับ โอ้สมพอแม่น
รูปไปพร้อมนะ
บอเป็นต้าหนันอยู่ดอกเพราะมันเป็นอันนั้นเนาะมันโมมี่แล้วเนาะไอ้ขี้เกียจขาวเนาะ
เพิ่นกวดเบิ่งว่าลูกน้องเพิ่นต้มมันไปไหนเขาบ่แล้วเต้ากวด
ตัวออกกันแล้ว สูตรใหม่สูตรฮบ
สูตรใหม่นะครับนี่หัวไอ้จันดี้
เปิดแท้นี่เปิดแท้
นี่ครับสูตรเปิดใหม่นะครับ
คนนั่นถ้าบ่แม่นซื่อบื้อก็โง่
ครับผม
เฮ็ดได้
เฮ้ยบ่อะไรกับอะไรบอกเขาดิ
ครับผมนี่ครับจันดีคือความมาตรฐานของเรานะครับ
เออบ่แต่เธอบ่มั่นใจเธอควร
ไอ้เบิร์ดอากาศที่ไม่คิวเหมือนใน FC เขาถามมาหาหลายแห่ง
บ่ได้ดอกราคาบ่ตรงกัน
ครับผมเหมาะสมนะครับ ครับ ทีมงานจันดีหัวเปิดเลยรุ่นนี้ นี่สอราชวงศ์ของเรา สอราช เอ้า ผู้ใหญ่บ่มาบ่ไอ้ทิศข่อยไหม ฮะ บ่อ๋อใหญ่เพิ่มบ่สบายบ่โอ้ย นอนหลับบ่นอนบ่ได้มาเขมร สวัสดีครับนี่ครับทีมงานสอราชวงศ์ของเรานะครับนี่ทีมงานนะครับผม นี่ครับ สอราชวงศ์อันนี้นรสิงห์นะครับเสือร้ายของเรา นรสิงห์บ้านะครับไม่ใช่นรสิงห์เทพนะครับช่วงนี้ อาจจะออกลูกบ้าๆนิดๆนะครับ ต่อไหนต่อตัวไหน มันบอกคำหรอกไปทำนี่ มือแรกก็จะเลี้ยงหลาย นี่นะครับนรสิงห์เทพของเรานะครับ ครับผม หางสีกับพ่อใส่อยู่แต่ว่าหางคือใส่สั่นกันแท้
ตาเบียด
โอ้ยหางเลย นี่นะครับนรสิงห์เทพของเรานะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศสนามช่องสะงำอาเซียนนะครับพี่น้องที่บ่ท่านเคยพ่อหรือบ่ท่านเคยมานะครับกะ มากะ น่าจะ บรรยากาศนะครับบรรยากาศโดยรวม บรรยากาศนะครับสนามช่องสะงำอาเซียนนะครับ บรรยากาศของเราก็ยังถือว่าเหมือนเดิมนะครับบรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดีนะครับพี่น้อง นี่นะครับก็เขียวขจีนะครับต้นไม้ถือว่าเขียวนะครับผม นี่นะครับบรรยากาศนะครับพี่น้องสนามช่องสะงำอาเซียนของเรานะครับ ใครอยากมาเล่นมาเที่ยวนะครับ โอ้ ดีใจหลายนะครับฐานทอสองยังอยู่นะครับ ฐานทอสองผมยังอยู่เด้ โอ้ยแม่นสิฮักแล้วบ่นี่ นี่นะครับฐานทอสองยังอยู่ นี่คือสิ่งที่ดีใจหลายว่ามาบ่มาปีหนึ่งฐานทอสองยังอยู่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ นี่ครับ บรรยากาศวันนี้นะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศดีพอสมควรนะครับ โอ้ยเสียเงินแล้วเขาเรียนก็เมียเขาว่าไอ้หมันไอ้ม่อนไอ้ขี้บ่มา นี่นะครับกรรมการของเรากรรมการสีหมงนอนเวนนะครับแล้วก็ ไอ้กะทินะครับ จังไดก็จะลืมเพิ่นผ้าไปกันเยี่ยมลูกเยี่ยมเต่าในเด้อไอ้หมงเด้อ นี่นะครับมีที่เด็ดบ่มื้อนี้ฮะ โอ้งามกว่าเก่าข้อโอ้ยสบายนะครับช่วงนี้ ขอที่เด็ดจากสองบังนะครับไอ FC
วุฒิชัย
วุฒิชัยไผ่สีทองนะครับตอนเย็นเราก็ไปดูกันนะครับว่าจะเข้าไหม วุฒิชัยกับไผ่สีทองนะครับ
เพลงบ่มีเน็ต